สวัสดีค่ะ มาดามเฟิร์สค่ะ อุทิตาสุวรรณธาดาค่ะ พบกับรายการทีช ทอล์ค ทัวร์ สเตชันนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเสิร์ฟความรู้ควบคู่ความสนุกสนาน ทุกโลกมุมการศึกษาค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube Daily New Life นะคะ ขีด ที เอช ค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาโดยทีมข่าวการศึกษา Daily News ค่ะ วันนี้มาดามเฟิร์สยืนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เราจะไปชมอยุธยาโมเดลค่ะ ที่ใช้แก้ปัญหานักเรียนนักศึกษาทะเลาะวิวาท แต่จะเป็นยังไงแก้ปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ตามมาดามเฟิร์สมาเลยค่ะค่ะ มาดามเฟิร์สอยู่กับน้องเอนามสมมุติ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวโจก คือการนำพารุ่นน้องเนี่ยไปตีกันเลย เราจะมาเปิดเบื้องลึกค่ะ ว่าสาเหตุลึกๆแล้วของปัญหานักเรียนตีกันมันเกิดจากอะไร น้องเอคะ
ครับ
ทำไมสาเหตุลึกๆของของปัญหาเด็กตีกันเนี่ยมันมันคืออะไรอะหลักๆเลยอะ
มันก็อยู่กับแบบว่าเราเรียนคนละที่ไงครับ
อืม
เหมือนแบบรุ่นพี่เชื่อรุ่นพี่ปลูกฝังกันมาแล้วเราไม่ถูกกันใส่เสื้อสอบคนละสี
อืม อืม
เรียนคนละสถาบัน
อืม
เวลาไปเจอออกไปข้างนอกสถาบันเนี้ยเจอที่ไหนเราก็จะแบบคอมเมนต์กันนะครับ
เราลุยเลยมะซัดเลย
มองหน้า มองหน้ากันไม่พอใจอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบว่าบางคนก็พูดแซวไปแซวกันมาก็เกิดเหตุครับทะเลาะกันตีกัน
อืม อืมและ
บางครั้ง
อือฮึ
แล้วก็บางครั้งก็แบบใช้อาวุธบางทีหนักๆก็มีการใช้มีดอะไรเงี้ยฟันกัน
อืม
ระเบิดปิงปองที่ทำกันเองเขวี้ยงใส่กันครับ
อืมอือฮึแล้วมันมีถึงเราเราเคยเราเล่าประสบการณ์ตัวเองไหมได้ได้ไปลุยไปซัดกันกับสถาบันตรงข้ามเลยปะ
ครับผม
อ่าฮะเลือดตกยางออกเลยไหม
ก็มีบ้างอะครับ
แล้วนาทีนั้นเนี่ยเราเราทำไมมันมันเป็นคือความยังไงอะความใจร้อนหรือความแบบเฮ้ยเราคืออย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพ่อทุกสถาบันมันใช่อย่างนั้นหรือปะ
อ๋อมันก็มีเป็นบางส่วนครับอย่างนั้นนะพี่แต่บางครั้งแบบเราถูกกระทำก่อนเราก็โมโหอะพี่อารมณ์ร้อนก็ต้องเอาคืนกันบ้าง
อืม อืม อืมอ้าวแล้วเราไม่กลัวแบบเราไม่เป็นห่วงเหรอกับพวกที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วมันจะโดนลูกหลงไปด้วยอะ
อารมณ์นั้นคือแบบว่าโมโมโหอะพี่
ไม่คิดแล้ว เออ
แบบบางครั้งเราไม่รู้เรื่องเราก็โดน
อืมอืมอืม แล้วเราหยุดได้ยังไงกับปัญหาเนี้ยเราหยุดที่จะเลิกตีกันเลิกทะเลาะเบาะแว้งกันมาจับมือสมานฉันท์กันได้ยังไง
ก็มีโครงการ
อืม
ที่จังหวัดอยุธยานะครับ
อือฮึ
เอาเอาโรงเรียนช่างในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยามา
อือฮึ
อบรมครับ
อือฮึ
มาอยู่ค่ายพักแรมเอาคนที่แบบว่าเป็นหัวโจก
อืม
ที่มีเรื่องกันบ่อยๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปจัดอบรมอยู่ด้วยกัน
อือฮึ
แล้วก็จัดกันมาหลายปีครับเป็นรุ่นๆมามีทุกรุ่นมันก็ทำให้แบบรู้จักกับสถาบันอื่น
อืม อ
ไปไหนืมาไหนก็ยังแบบคุยกันได้เจอหน้ากันยิ้มอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ม อือฮึ แล้วถือว่าตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมครับน้องเอที่กับการปัญหาตีกันหมดไปในในกลุ่มโครงการอยุธยาโมเดลเนี่ยค่ะ
ก็น่าจะได้ครับเพราะมันไม่มีเหตุแล้วเดี๋ยวนี้
เราเราใช้อะไรเราใช้ตัวสมานฉันท์อะไรที่มันจะให้ลด การตีกันหมดไป ในในมุมมองของเราอ่ะเราใช้อะไร
แบบเด็กรู้จักกันครับไปไหนก็เจอกันอย่างเงี้ยก็คือแบบว่า
อืม
สนิทกันเคยอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
กินข้าวอะไรอยู่ด้วยกันอย่างนี้
อืม
ต่างสถาบันเจอกันก็รู้จักกันหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้
อืมเราสร้างพลังเราสร้างพลังร้อนเนี่ยให้มาเป็นพลังบวกเนี่ยยังไงอะคะ พลังเราเราบอกว่ามันเป็นความเฮ้ยแบบมันไม่ยอมกันมันจะต้องแบบเอ้ยชนกันแล้วแบบไปแน่นอนซัดกันละแต่เราลดปัญหาเนี่ยด้วยพลังบวกกับแบบไหนอะเราไปสร้างอะไรให้กับสังคมไหม
ก็ มีเป็นแบบ จาก การที่เข้าค่ายอบรมอะพี่
อืม
คือแบบเวลาเขาให้เราจัดกิจกรรมเงี้ยก็เหมือนแบบเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วกับคนที่ไป
ก็มีกิจกรรมอาสาอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมอ๋ออืมเราก็รู้ถึงสาเหตุของปัญหาตีกันเบื้องลึกแล้วนะคะ
ครับผม
อยู่กับอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาที่ริเริ่มโครงการนะคะป้องกันเหตุนักเรียนทะเลาะวิวาทอยากให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับอาจารย์เกษมหนุ่ยจินเส้งครับเป็นครูชำนาญการวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาครับ
อาจารย์คะอยุธยาโมเดลเนี่ยมันมีรูปแบบยังไงคะอยากให้อาจารย์เล่าถึงที่มาที่ไปนิดนึงค่ะ
คือ ปัญหาของเราที่เจอก็คือเรื่องการทะเลาะวิวาทของนักเรียนนักศึกษานะครับไม่แตกต่างจากที่อื่นนะครับแต่ว่า
อือฮึ
มันเป็นปัญหาที่รุมเร้าเกิดขึ้นรุนแรงทวีความรุนแรงไปเรื่อยๆมันก็เลยเป็นเหตุให้ที่ต้องทีมงานเราเนี่ยต้องทำงานให้เข้มแข็งขึ้น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เพื่อที่จะแก้ปัญหานะครับให้เด็กนักศึกษาที่เรียนอาชีวะนั้นมีความปลอดภัยในการเรียนและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ
อืม อืมอาจารย์คะโครงการอยุธยาโมเดลเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีไหนคะ
เราทำกันมาเรื่อยมานะครับ ลองผิดลองถูกมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
อืม
ช่วงนั้นเราเริ่มแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบนะครับเพื่อที่จะเอานำเด็กนักศึกษาที่มีปัญหาเรื่องของ เสี่ยงต่อการทะเลาะวิวาทนะครับ
อืม
ไปเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็มีการติดตามผลครับ
อืมไม่ติดตามผมแล้วอาจารย์อยุธยาโมเดลเนี่ยประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปีนั้นที่เราเริ่มต้นนั้นมีเหตุทะเลาะวิวาทนั้น
ค่ะ
สิบสอง
อือฮึ
ครั้ง
อืม
แล้วหลังจากเราเราไปได้เริ่มโครงการพานักศึกษาที่เป็นกลุ่มเสี่ยงตรงนี้ครับไปร่วม
ค่ะ
หลับนอนกินนะครับโดยการใช้
ค่ะ
รีสอร์ทให้กินอาหารอย่างดีอยู่รีสอร์ทและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเขา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับเราเริ่มลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเราไม่มีเหตุทะเลาะวิวาทในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วทราบมาว่าโครงการนี้ดึงดึงทุกภาคส่วนเข้าร่วมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม จริงๆแล้วการทำงานในส่วนของอยุธยาโมเดลนั้นเราจะตั้งนะครับศูนย์ปกครองกรุงเก่าขึ้นเป็นศูนย์ประสานงาน
อืม ค่ะ
ทุกอย่างก็จะแจ้งมานะครับมีรูปแบบการแจ้งข่าวสารทางไลน์บ้าง
อืมค่ะ
ทางวิทยุสื่อสารด้วยมีเบอร์โทรศัพท์มีการประสานติดต่อที่ที่ชัดเจน
อืม ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็มีคณะทำงานหรือเป็นเครือข่ายนะครับโดยมีสถานศึกษาที่เป็นอาชีวศึกษาภาครัฐนะครับจำนวนแปดแห่งมีภาคเอกชนอีกห้าแห่งนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงทางเจ้าหน้าที่ปกครองของในส่วนของจังหวัดเข้ามาร่วมด้วยครับ
อือฮึ อืม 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 ก็คือทุกภาคส่วนในในอยุธยาในกรุงเก่าเนี่ยร่วมเลย
ทุกภาคส่วนเลยครับแม้ทั้งใช่ครับทั้งแม้ทั้งผู้ปกครองพ่อค้าแม่ค้าประชาชนแต่ที่สำคัญคือตัวนักศึกษาเองก็มามีส่วนร่วมกับเราในการทำงานครับ
อืม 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 ทราบมาว่าหลักการของโครงการอยุธยาโมเดลเนี่ยได้ยินมาว่าเป็นเรื่องของความรักและความเข้าใจด้วยยังไงคะอาจารย์อธิบายนิดนึงค่ะ
คืออย่างนี้ครับ เรามีความเชื่อมั่นว่า คนถ้ารู้จักกันรักกันเป็นพวกเดียวกันแล้วเนี่ยปัญหามันจะไม่เกิด
อือฮึ อือฮึ อืม
เราสร้างความรักความสามัคคีกับกับคุณครูก่อน
อืม อืม
คุณครูที่ทำงานร่วมกันผู้บริหารก่อนนะครับเสร็จแล้วนักเรียนนักศึกษาเขาเห็นเนี่ยเราก็ไปเอาสิ่งเหล่านี้ครับถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ที่เป็นแกนนำเพื่อให้เขานำไปถ่ายทอดให้กับกับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มของเขา
อือฮึ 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 อืมอือฮึ อืม ค่ะ
ว่ารักกันยังไงให้ถูกวิธีรักยังไงรักสถาบันยังไงให้ถูกต้อง
อืม อืม
ป้องกันชื่อเสียงเรื่องของเด็กอาชีวะลบภาพของการตีกันเอามาเป็นการสร้างสรรค์สังคมที่เชิงสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะ อาจารย์เรามีการสร้างพลังเด็กวัยรุ่นพลังเด็กวัยรุ่นเนี่ยเป็นอารมณ์เลือดร้อนเราสร้างพลังรุนแรงอารมณ์เลือดร้อนเงี้ยให้เป็นพลังบวกในการแก้ปัญหาตีกันยังไงอะคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเด็กวัยรุ่นเหล่านี้ครับเขาเขามีความสามารถเฉพาะตัวอยู่
ค่ะ อืม
มันอยู่ที่ว่าในคุณครูเนี่ยสามารถดึงความสามารถของเขาออกมาใช้ได้ไหม
อืมค่ะ
หลังจากที่เรานำนักศึกษากลุ่มที่เป็นเป้าหมายแล้วนะครับไปปรับเปลี่ยนไปปรับทัศนคติกันแล้ว
อืม ค่ะ
สร้างภูมิคุ้มกันเรื่องของการอยู่รอดในสังคมและการดูแลแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราได้เขานำความรู้ความสามารถจากการเรียนที่เขาศึกษามาแต่สาระสาขาวิชานะครับออกไปบริการสังคม
อืม ค่ะ อืม
นะครับเพื่อให้เขาเห็นว่าคนตัวเขามีคุณค่า
อืม
และในการช่วยเหลือสังคมได้
อืม
สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นกับในเด็กกลุ่มเหล่านี้และให้ไปถ่ายทอดกับรุ่นน้องกับกลุ่มของเขานะครับ
อืม อืม อืม
ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าทางสังคม และมีความสำคัญต่อสังคมนี้ได้
อืม
นี่มาได้สามปีแล้วนะครับ แรกๆนี่ก็ มีการ ตีกันบ่อยมากนะครับ แต่พอเข้ามาได้สักระยะหนึ่งก็เห็นแล้วว่ามันเริ่ม มีอะไรการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นโครงการโมเดลที่เข้ามามันเริ่มเปลี่ยนแปลง แบบว่าสถานที่ต่างๆแบบไม่ค่อยมีการตีกันครับ จับแบบพวกหัวโจกจากจากวิทยาลัยต่างๆมารวมกันมาทำกิจกรรมร่วมกันครับ ทำให้เราแบบจากที่แบบเห็นหน้ากันตีก็มาเจอหน้ากันทักทายกันชวนไปไหนไปกันอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนเรื่องพ่อแม่นะครับ แรกๆก็มีความเครียดเรื่องนิดนึงครับในการเข้าเข้ามาเรียนในวิทยาลัยนี้นะครับมีความเป็นห่วงแบบว่าเราจะไปโดนตีหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าแต่พอหลังๆพ่อแม่ทราบข่าวก็ไม่ค่อยเป็นห่วงนะครับเพราะไม่ค่อยมีการตีกันเพราะมันลดน้อยลงมากแล้วครับในปัจจุบัน ส่วนพลังบวกในปัจจุบันนะครับเราได้มีการออก ออกหน่วยจิตอาสานะครับ ออกไปช่วย ชุมชนต่างๆแบบว่าช่วย ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันของแผนก ครับ
ตีกันนะคะ มันน้องรู้สาเหตุลึกๆไหมมันทำไมคะ
ก็มีสาเหตุมาจากการเดินชนกันมั่งมองหน้ากันมั่งแล้วไม่ยอมขอโทษกันครับ แล้วก็แบบรุ่นพี่ไปบอกรุ่นน้องว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะมันเลยเป็นแบบ ไอ้นี่ต่อๆกันมาประเพณีสืบต่อไปของไอ้นี่เลยครับ
แล้วเราเคยเจอเหตุการณ์ได้เดินชนกับต่างสถาบันไหม
มีบ้างครับ
แล้วชนเขาแล้วยังไงต่อ
ก็ขอโทษก็ขอโทษก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็ขอโทษกลับมาครับ
อ๋อนะคะ แล้วก็อยู่กับน้องรุ่นปีน้องปีหนึ่งนะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับ ชื่อนายชานุจันยผลครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ มาจากแผนกช่างยนต์ปีหนึ่งครับ
อืมน้องคะ คือน้องมาเริ่มเรียนสายอาชีพเนี่ยเลือกเรียนอาชีวะเนี่ยคือมันก็มีภาพลักษณ์เรื่องเรื่องตีกันอยู่แล้ว คือคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงไหม
เป็นห่วงครับ แต่เราอยากเรียน เขาก็ต้องปล่อยเรา
อืม
เพราะเราไม่เราเขาสามารถสมมุติว่า
อืม
เราไม่ชอบเรียนอะไรแล้วเขาบังคับเราอย่างเงี้ย เราจะไปไม่รอดครับ
อืมอ้าวแล้วเรามาเลือกเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาแล้วเนี่ยเขามีอยุธยาโมเดลเนี่ยเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
มั่นใจมากครับ เพราะแต่ก่อนก็มีตีกันเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ
อืม อืมไม่ค่อยมีแล้วเราได้สัมผัสกับบรรยากาศที่จะมีแบบเออรุ่นรุ่นพี่มาชักชวนให้เขาอาแล้วเรายังไงเรามีวิธีการไงคะ
มีครับ ผมไม่ไปครับ เขาจะไปไหนก็เรื่องของเขา อยู่ของเราดีกว่าเรา
อืม
เอาตัวเองให้รอดก่อน
แต่เราก็ดำเนินชีวิตในการเรียนได้ไม่ได้มีการแบบข่มขู่หรือว่าบังคับอะไรที่จะต้องแบบ
ครับ ไม่ครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อาแล้วอ่าเรายังเราเจอเหตุการณ์แบบว่าไปเดินต่างสถาบันแล้วมากระทบกระทั่งอะไรกันเงี้ยเรามีวิธีการไหมเราได้เจอไหม
เจอครับ เจอ
อืม
ไม่ถูกกันกับ โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเขาก็อันนี้ตีกัน
อืม
ผมก็รุ่นพี่ผมก็อยู่เขาก็ไปตีกันผมก็เดินออกกัน
อืม อ๋อแต่คือตัวหนูเดินออกใช่ไหม
ครับเดินออกครับ
แล้วน้องมองมุมมองของน้องเนี่ยในฐานะเราเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งเนี่ยเรามุมเรามีมุมมองยังไงคะว่าเออสาเหตุปัญหาลึกๆของการตีกันอ่ะทำไมเด็กอาชีวะต้องตีกันมันเกิดจากอะไรอ่ะ
มองหน้ากันเรื่องผู้หญิงครับ
มองหน้ากัน
แล้วก็เรื่องผู้หญิง
เรื่องผู้หญิงอ่า
ครับ
แค่นั้นเลย
ครับ
แล้วเราแล้วถ้าถ้าเราประสบเหตุกันอย่างนั้นอ่ะเราจะมีวิธียังไงอ่ะ
ก็ต้องขอโทษกันนะครับ
อ๋อใช้คำว่าขอโทษจะยุติปัญหาทุกอย่างนะคะ
ในส่วนของปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาทของเด็กนักเรียนอาชีวศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปี ห้าเจ็ด ที่เราเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ยมีการทะเลาะวิวาทกันถึง ยี่สิบหก ครั้ง นะครับเหตุผลที่เราตั้งกลุ่มอยุธยาโมเดลหรือว่าทีมงานปกครองกรุงเก่ามาแล้วเรามาวิเคราะห์ปัญหากันว่าสิ่งที่เราขาดก็คือความเป็นเพื่อน เราเลยสร้างความเป็นเพื่อนจากผู้บริหาร ระดับสูงก็คือผู้อำนวยการเจ้าของโรงเรียนเอกชนระดับรองผู้อำนวยการครูและทีมงานปกครองสร้างความเป็นเพื่อนหลังจากนั้นเราก็มาเรื่องของ การแก้ปัญหาแบบ เบ็ดเสร็จคือมีปัญหาปุ๊บสองวันต้องเคลียร์ให้จบเหตุผลที่ว่าต้องเคลียร์ให้จบเพราะว่าไม่งั้นเด็กจะไปถ้าไม่ได้รับการแก้ปัญหาภายในสองวันเด็กก็จะไปอาศัยคนโน้นคนนี้ทำให้กลุ่มขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถจะควบคุมได้เขาเพราะเอาคนนอกเข้ามาเราก็แก้ปัญหาไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะส่วนที่สามที่เราที่เราทำก็คือเราได้เครือข่าย คือตำรวจจำนวนหกโรงพักในช่วยเราทุกท้องที่นะครับจังหวัด แล้วก็ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายเรื่องของคสช.เรื่องของการที่ มาตรการมสิบสี่ป้องกันการทะเลาะวิวาทผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดให้ความร่วมมืออย่างสูงยิ่งโดยเฉพาะพม.นะครับให้ทุนมาจัดโครงการเรียนช่างคนละที่เลือดสีเดียวกันนะครับมาจัดกิจกรรม จิตอาสาร่วมกันนะครับจัดกีฬาร่วมกันเราต้องยอมรับว่าหลังจากที่รเก้าสวรรคตเนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆของอาชีวะเด็กมาทำงานร่วมกันทำให้ความเป็นเพื่อนมันเกิดเร็วแล้วก็ทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นนะสุดท้ายสุดก็คือเกิดความสามัคคีในหมู่ของชาวอาชีวศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับทำให้เด็กเป็นเพื่อนกันมีความรักสามัคคีกันมีกิจกรรมดีๆจิตอาสาร่วมกันทำงานร่วมกันประกอบกับหลังจากที่เราเป็นเพื่อนนะครับการเรียนยกตัวอย่างเช่นเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีนะครับระบบรางที่ดีจากจีน automation อะไรที่ดีจากจีนเราก็ให้โรงเรียนเอกชนเข้ามาเรียนร่วมกับเราเวลาเราไหว้ครูเราก็ส่งตัวแทนของแต่ละแผนกไปไหว้ครูที่โรงเรียนต่อเรือไปที่พาณิชย์นอกไปที่เทคโนหัวแหลมซึ่ง กรณีหนักๆที่เรามีปัญหากันสี่สถานศึกษาซึ่งปัจจุบันปัญหาเหล่านี้ได้หมดมาสองปีการศึกษาเป็นศูนย์นะครับที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จ
อยุธยาโมเดลเนี่ยสามารถแก้ปัญหานักเรียนนักศึกษาอาชีวะตีกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนจากพลังร้อนเป็นพลังแห่งความรักด้วยความเป็นจิตอาสาของนักศึกษาที่นี่นะคะ เอาละค่ะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ ที่ Talk Tour Station ค่ะ ผ่านช่องทาง YouTube Daily New Life ขีด ที เอช นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาโดยทีมข่าวการศึกษา Daily News ค่ะ วันนี้มาดามเฟิร์สคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Shukka taka shukka amo shukka taka shukka amo shukka taka shukka amo shukka taka shukka.